จากนี้พี่น้อง
ตามแผนที่วางไว้
โอ๊ยกระเพาะเมียบอกละเนาะเสียเอ็นเสียเอ็นไปตัว เขาให้ร่ำทำนองขอนแก่นเขาไม่ได้ร่ำทำนองโน้นแสดงว่าไหม
อันนี้ทีมพระเอก โอ้ทีม
ทำตามแผนที่วางไว้ให้ถึงใจเสด็จแม
อามัน ทีมเมืองมีชัย ที่ไป
่
หาพระชายาพิมพร
ก็เลยแวะเที่ยวเล่นตามยื้อยองยาม
ชายาพิมพรแสดงโดยคุณพรทิตา
โอ้ย นอ นอลำจนว่าหมอยบังมันยังลำทำนองเก่าอยู่
แสดงพรทิตา อามันก็คือเอ่อ
มันสิดังสดีไปทางไหน
หัวหน้าบอยค่ะ
เนี่ยลำทำนองของคุณนี่มันจึงถึงมวน
ว่ามันจะนั่งพี่
อามันยิ้มยามยามเอ้ย
เออ
จะเอามาได้หนีมันจะระเบียบน้ำกันเนาะ
บ่มีคณะใดเอาเลยมาตั้งวงเจ้าของอามันยิ้มยามยามแล้วเฝ้ายางไปหา ว่าจะไหนพิม
ไปจากไหนพระชายา
พระชายาพิมพร
ว่าจังได
ว่าจะไหน ละข้าวนี้
คือหัวขับหัวแหน่
อ้าวโมโหได้จังไหนเจอเป้าหมายของพวกเราแล้วนางอยู่สามสี่นั่งโคโมคิเน่อยู่นั่นเบิ้งสีสันวันนะแล้ว หากจะต้องเป็นพระชายาพิมพรของผู้ใดกับผู้หนึ่งหรอวะเฮ้ย
ใส่เข้าไหมอ่ะ
นี่ละ
นั่นน่ะ
ถูกต้อง
ยิงเลย
เสด็จแม่บอกว่า เกิดยังขึ้นก็ตาม จะต้องหลอกล่อเอานางพระชายาพิมพรนี่ไปเป็นเครื่องมือในการทำสงครามไม่ได้
อ๋อ
มา
เสด็จพี่เพคะก่อนจะเข้าไปหาพระชายานะเสด็จพี่ต้องพูดหวานๆนะเพคะ เขาจังสิเชื่อใจเพคะเสด็จพี่
เรื่อง เรื่องนี้บ่มีปัญหาอยู่แล้ว นี่ป้าดมานั่งหนาเคงยิงติงอยู่แท้ที่จะเป็นของรักษาบ่นี่
มันคือไว้แท้
นั่งอยู่ฝากกันไปนั่นเป็นพระชายาพิมพรบอ
อ๋อ อันนี้บอกเพคะ
จ้า
เธอเป็นผู้ใดขึ้นมาถามคือสิหูจักแท้
อามันมาจากแผ่นมีชัยมาส่งเครื่องราชบรรณาการพอดีกำลังว่าจะเดินทางกลับ เมื่อเห็นแล้วอยากทำความรู้จักกับพระชายาพิมพร
อุ๊ยจะไปเคยจักหรอกที่นั่งอันนี้เรามีลูกมีผัวแล้วที่จะเอื่อยเลยว่าท่านนี่
อันมันมันมันต้องเป็นอหย่างก่อนลูกครับเราต้องวายอหย่างตรงนั่นตรงถวยตรงตรง
นี่มาตรงเครื่องมาตรงตัวแล้วเป็นหยังคือว่ากลับ มานางต่อสู้ต่อเถียงหยังอยู่นี่จักผู้นั้นจักผู้นี้แท้
มาส่ง มาส่งเครื่องบรรณาการย้ายบึงเลยมาทวงสวยทวงซ้ำอีหยัง
เขาตรงสวยตรงตั้งเลยเป็นหยังคือว่ากลับ
เออนั่นล่ะ
เราบอกเราเอา
แม่น เออ
เป็นพญายาพิมพรบอ
อันนี้ที่บ้านที่บึงค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระชายาพิมพร ดูพระองค์ทรงเสาสีพระพักตร์บ่สดใส มีเรื่องอย่างในใจบอนอพระองค์เจ้า
อุ้ยเป็นยังไงปากหอมพ่อรอให้หมดตายเนาะโอ้ยสงสารนุ่มอยู่ในเสือกันง่ายก็เป็นผู้เบา
อ้าว เบิ่งพ่อเป็น พ่อเป็นอันนั่นพี่น้อง อ่า
เอ้ยกันง่ายบ่ได้ข้างเสือในจองลง
เบิ่งเวลา
เจ้าผู้หงข้ามขายเชิญเจ้ามาจากบาโจน้องเด้อทีฟังข้างไก่กระทอเขิงฟังข้างเทิงกระบ่น้อยให้มาจอยยังชมในถอนพอน้องเพชรน้องพ่อยเอ้ย
มาไหนอะ.